ไปดูกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาเผชิญกับปัญหาอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือ รถแท็กซี่ค่อนข้างมีจำนวนน้อยนะคะ ขาดแคลนค่ะ ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ย Uber ไปตีตลาดได้นะคะ แล้วก็ Uber เองก็มีการจับมือกับ Tesla นะคะ เตรียมให้บริการหลังจากนี้ไปนะคะ ด้วยรถไฟฟ้า อี วี ค่ะ Uber Technology Incorporated นะคะ ผู้ให้บริการ เรียกรถโดยสารรายใหญ่ของสหรัฐอเมริกานะคะ ตอนนี้กำลังวางแผนร่วมมือกับ Tesla นะคะ บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าของ Elon Musk ค่ะ เพื่อเข้าสู่ตลาดรถแท็กซี่ของญี่ปุ่นค่ะ Uber ตั้งเป้าใช้ประโยชน์จากการที่รัฐบาลญี่ปุ่นตัดสินใจเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ว่าจะอนุญาตให้บริการใช้รถร่วมโดยสารในบางพื้นที่ของประเทศ ตั้งแต่ปีหน้าไปในช่วงเดือนเมษายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เพราะว่าญี่ปุ่นต้องเผชิญกับปัญหาขาดแคลนคนขับรถแท็กซี่อย่างรุนแรงค่ะ ในขณะที่ธุรกิจอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวตอนนี้เป็นขาขึ้นฟื้นตัวดีมาก นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามา แต่ว่ารถแท็กซี่ที่ให้บริการในหลายพื้นที่เนี่ยไม่เพียงพอนะคะ ส่งผลทำให้รัฐบาลเองต้องกลับมาพิจารณาข้อจำกัดต่างๆ ในการให้บริการรถแท็กซี่ภายในประเทศญี่ปุ่นนะคะ โดยเบื้องต้น Uber จะเปิดตัวรถแท็กซี่ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า Tesla Model Y นะคะ จำนวนทั้งหมดเนี่ย สามสิบ คันด้วยกัน และจะขยายเป็น หนึ่งร้อย คันภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งค่าบริการเนี่ยจะสูงกว่ารถแท็กซี่ทั่วไปสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดย Uber ให้บริการรถแท็กซี่ใน สามร้อย ประเทศและหลายภูมิภาคค่ะ รวมไปถึง Uber Green ในสหรัฐอเมริกาเหนือและยุโรปนะคะ โดยตั้งเป้าลงทุนทั้งหมด แปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐทั่วโลกเพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้า และตั้งเป้าจะให้บริการด้วยรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดในสหรัฐและแคนาดาภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ พร้อมกับขยายไปประเทศอื่นๆ ให้ครอบคลุมทั้งหมดเนี่ยภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ค่ะแต่โดยเบื้องต้นนะคะก็รุกที่ตลาดญี่ปุ่นก่อนในปีหน้าช่วงประมาณเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ